ข้อความสำคัญที่ไพ่อยากจะบอกคุณวันนี้ มาดูกันนะคะว่าข้อความสำคัญที่ไพ่อยากจะสื่อสารหรือบอกกล่าวกับพวกคุณในวันนี้ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ข้อความที่ไพ่อยากจะบอกกล่าวพวกคุณในวันนี้ก็คือ มี King of Cups Four of Swords Three of Wands Six of Swords อืม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ข้อความจากไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ก็คือ ณ สถานการณ์ตอนนี้ เหมือนว่าคุณกำลังพักและก็คิดเกี่ยวกับเรื่องเหมือนประมาณตอนนี้คุณกำลังแบบว่าผ่อนคลาย พักวางจากสิ่งต่างๆที่ที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า ขอพักสักนิดนึง ไม่ได้ว่าจะไม่ทำต่อ แต่แค่แบบว่าพักให้ร่างกายมันได้ฟื้นฟูนิดนึง แล้วคุณจะกลับมาสู้ต่อกับวันต่อไป เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เจอมาหนัก เจอมาเยอะ แล้วก็แต่ได้เดินออกมาแล้ว ได้เดินออกมาจากสิ่งนั้นแล้ว เหมือนตอนนี้คุณได้เดินออกมาจากมรสุมใหญ่ หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะไม่เหมาะกับคุณ หรือว่าอะไรที่มันยากๆอ่ะ มันได้ผ่านมาแล้ว ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ ฉันขอพักก่อนนะ พักเอาแรง พักเอากำลัง พักให้มันผ่อนคลายหายเครียด แล้วฉันจะไปสู้ต่อ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สู้ต่อกับวันใหม่ ที่มันสดใสมากๆเหมือนพักร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะไปสู้กับโอกาสใหม่ ผจญภัยกับสิ่งใหม่ๆ ด้วยความมั่นใจ และความสำเร็จอ่ะ มันเกิด มันจะเกิดอย่างแน่นอน คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถ รอบรู้ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง แล้วคุณจะทำมันได้ดี คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ เพราะคุณได้เลือกแล้ว เพราะคุณได้ออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่แล้ว สิ่งที่มันไม่โอเคกับคุณแล้ว คุณจะไปทำในสิ่งที่แบบว่า ในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณชอบ ทำแล้วคุณมีความสุข แม้ว่างานนั้นหรือสิ่งนั้นมันจะ ไม่ได้ อ่า เหมือนประมาณว่าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องการเงินเลย เหมือนประมาณว่าฉันขอ ทำด้วยความรัก ทำด้วยเพราะว่าฉันอยากจะทำ ทำด้วยความรัก ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันทำ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วผลลัพธ์ดีๆมันจะตามมาเอง อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำด้วยความรักความสุข ทำแล้วแบบรู้สึกมีความสุขอะสดชื่น กระปี้กระเป๋า มีแต่ความแบบเฮ้ยอยากทำนั่นอยากทำนี่มีความสุขสนุกสนานกับมันอะแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอค่ะ เนี่ยมันดี แล้วคุณจะเป็นคนเก่ง คุณจะรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะ ก็คือเหมือนคุณได้เดินออกมาจากจุดที่แบบมันไม่ใช่ที่ของคุณแล้ว คุณเดินออกมาแล้ว คุณเดินออกมาด้วยแบบ ฉันพอแล้ว มันไม่ใช่ที่ของฉัน แล้วก็ พัก พอเดินออกมาเสร็จคุณก็จะเออขอพักสักนิดนึง แล้วฉันจะเริ่มต้นชีวิตของฉันใหม่ ด้วยหัวใจของฉัน ด้วยความรู้สึกของฉัน เยียวยาตัวฉันเอง ฉันจะสนุกกับชีวิตในบทบาทต่อไปของฉัน อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะว่า สรุปให้อีกสักหนึ่งใบว่าจะเป็นยังไง กับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจทำนั้น เนี่ยเห็นไหม เนี่ย Four of Cups ในในไพ่ใบเนี้ย บอกออกมาชัดเจนว่า ไพ่ออกมาบอกคุณว่า อย่า จมปักพอพักแล้วก็อย่าไปจมปักกับสิ่งที่ ที่มันผ่านมาในชีวิตที่มันไม่ดีมัน toxic มันไม่โอเคกับคุณนะ คุณอย่าไปสนใจมันเพราะโอกาสเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยโอกาสเนี่ย ถ้วยรางวัลเนี่ย new message เข้ามาเนี่ย โอกาสดีๆรออยู่ตรงหน้าคุณอยู่แต่คุณมองไม่เห็นมัน คุณไม่มองไม่เห็นมันและคุณไม่รู้สึกทั้งๆที่มันอยู่แค่ตรงหน้าคุณแค่นั้นเอง เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกพวกคุณก็คือ ออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่แล้วให้พักเพื่อเยียวยาตัวเองซะ แล้วอย่าไปจมปักอย่าไป คิด วนลูปแต่เรื่องเดิม เพราะโอกาสเนี่ย โอกาสเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่แค่ตรงหน้าแค่นั้นแค่เอื้อมมือแค่นั้นเองค่ะ ถ้าคุณเห็นมันอ่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้ มัน ช่างแบบวิเศษมากดีมากเลยนะทำไมฉันมองไม่เห็นตั้งนานแล้วเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย ขอให้คุณ พักแล้วแบบเยียวยาหัวใจตัวเอง อยู่กับตัวเอง ทำสมาธิ พักผ่อนให้มีความสุข ให้ผ่อนคลาย แล้วลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ แล้วก็ทำวันต่อไปเนี่ยให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอค่ะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงในสิ่งที่คุณทำ คุณไม่ต้องไปแคร์ คุณให้นึกถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ว่าคุณน่ะอยากจะทำมัน แล้วมันเป็นสิ่งที่ดี ทุกอย่างมันต้องอยู่ในพื้นฐานที่ดีและถูกศีลธรรมนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วคุณทำให้มันเต็มที่ คุณมีความสามารถอะไรคุณเอาออกมาให้หมดเลย ทำให้มันเต็มศักยภาพของคุณ ดึงเอาตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ คุณจะมีความสุขกับชีวิตใหม่ของคุณ วันนี้ข้อความจากไพ่ก็บอกพวกคุณประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนทำในสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งที่ดีอ่ะจะกลับมาหาคุณเอง ทำด้วยความสุขสนุกสนาน ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ